10 วิธีการค้นหาแรงบันดาลใจในชีวิต 1. ระบุเป้าหมาย การกำหนดเป้าหมายที่คุณต้องการในการใช้ชีวิตของคุณ อาจเป็นเป้าหมายยาวนาน หรือเป้าหมายรายวัน การรู้ว่าคุณกำลังทำงานในทิศทางที่คุณต้องการ ก็จะช่วยให้คุณมีแรงบันดาลใจในการตื่นขึ้นมาทุกวัน 2. รู้จักตัวเอง ทำความเข้าใจกับตัวเองมากขึ้น รู้ว่าคุณคือใครและชอบทำอะไร การเข้าใจเรื่องนี้จะช่วยให้คุณสามารถตัดสินใจเลือกกิจกรรม และเส้นทางในการใช้ชีวิต ที่ตรงกับความสนใจ และค่านิยมของคุณเอง 3. ค้นหาความหมายในชีวิต มองหาความหมายในชีวิตของคุณ บางครั้งความหมายอาจจะมาจากการช่วยเหลือผู้อื่น หรือการทำงานที่เชื่อมโยงกับค่านิยมของคุณเอง 4. การเรียนรู้และเป็นอยู่ การเรียนรู้และเป็นอยู่ การพัฒนาตัวเอง เป็นวิธีหนึ่งที่ดีในการค้นหาแรงบันดาลใจ คุณสามารถอ่านหนังสือ ฟังบทเรียน เรียนรู้จากผู้อื่น หรือสมัครเรียนคอร์สต่างๆ เพื่อเพิ่มความรู้และทักษะของคุณได้ 5. ออกไปสำรวจโลก การท่องเที่ยวหรือการเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรม ความแตกต่างของชาวโลก สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้คุณ ช่วยให้คุณมีมุมมองที่กว้างขึ้น และเข้าใจว่าโลกนี้มีอะไรมากมายที่น่าสนใจ 6. การให้ความช่วยเหลือแก่คนอื่น หรือผู้อื่น การช่วยเหลือผู้อื่นนั้น รวมไปถึงการมีบทบาทในการทำให้โลกนี้ดีขึ้น สามารถทำให้คุณรู้สึกถึงความสำคัญและความพึงพอใจในชีวิตของคุณเอง 7. การออกกำลังกายและดูแลสุขภาพ การออกกำลังกายและการดูแลสุขภาพร่างกายเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาความสุขและแรงบันดาลใจในชีวิตของคุณ 8. การเป็นบริเวณบวกหรือพลังบวก พยายามเป็นคนบวก เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำ การเสียใจและการคิดถึงสิ่งที่ไม่ดี ไม่ควรให้มีอิทธิพลต่อความสุขของคุณ 9. การวางแผนและตั้งเป้าหมาย การวางแผนการกระทำและตั้งเป้าหมายช่วยให้คุณรู้ว่าคุณกำลังเดินทางไปในทิศไหน และมีแรงบันดาลใจในการทำงานเพื่อให้เดินถึงเป้าหมายนั้น และ 10. การใช้เวลาสำหรับตัวเอง หลังจากที่คุณทำงานหรือช่วยเหลือผู้อื่น นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับชีวิตของคุณเอง 10 วิธีค้นหาแรงบันดาลใจ